แรปเปอร์ดัง อิลสลิก พาดพิงถึงตูน-บอดี้สแลม ท้าชนกลางเวทีคอนเสิร์ต กลายเป็นดราม่าไปทั่วโซเชียล ทำหลายฝ่ายไม่พอใจ มีคลิปวิดีโอของแรปเปอร์ดัง อิลสลิก เจ้าของฉายา Mister Legendary กล่าวบนเวทีมินิคอนเสิร์ตสถานบันเทิงแห่งหนึ่ง ย่านรัชดาภิเษกซอยสี่ โดยกล่าวว่าเมื่อวันก่อนมีร้านแห่งหนึ่งให้ไปเล่น ทันทีที่ทีมงานก้าวขึ้นไปบนเวทีเพื่อที่จะไป sound check คนที่มีอำนาจในร้านใช้คำสรรพนามเรียกตนเองว่า I และ E ที่มากกว่านั้นคือไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรสำหรับการแสดงตามสัญญา พอถามกลับได้คำเหยียดหยามว่ารู้ไหมว่าศิลปินซุปเปอร์สตาร์ที่วิ่งเพื่อการกุศลเขาก็เล่นได้ แล้วพวกคุณเป็นนักร้องไม่มีปัญญาจะเล่นเหรอ ด้านอิลสลิกก็ตอบกลับไปว่าควายที่ไหนที่เปรียบเทียบนักดนตรีที่ยืนอยู่ตรงนี้กับนักวิ่ง กูแต่งเพลงเองเป็นร้อยเพลง เอ็ม วี ก็ทำด้วยเงินของกูเอง ไม่เคยไปกราบตีนให้ค่ายเพลงเป็นชีวิตกู อย่าเอาคนอย่างกูไปเปรียบเทียบกับคนแบบนั้น แล้วถ้าท่านมั่นใจว่าซูเปอร์สตาร์ยอดนักวิ่งของท่านยอดเยี่ยมกว่าผม เรียกขึ้นมาประชันกับผมตรงนี้เดี๋ยวนี้เลย แล้วใครที่ยอมเล่นในสถานการณ์แบบนั้น ถือว่าคุณทรยศต่ออาชีพของคุณเอง และคุณทรยศกับแฟนเพลงของคุณ เพราะคุณไม่เคยคิดถึงใครนอกจากเงินและตัวของมึงเอง กูมาตรงนี้เพื่อร้องเพลงไปพร้อมๆกับพวกมึง และมองเข้าไปในตาของพวกมึง มาเพื่อพวกมึง กูไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์ร็อกอะไร กูไม่ใช่ยอดนักวิ่ง กูคืออิลสลิกของพวกมึงทุกคน และที่กูพูด ถ้าแน่ขึ้นมาตรงนี้ ตัวตัวกับกู กูแชมป์ Battle Audio ทำเอาคลิปดังกล่าวกลายเป็นไวรัลไปทั่วโซเชียล ชาวเน็ตแบ่งเป็นสองฝ่าย ฝ่ายที่สนับสนุนตูน-บอดี้สแลม มองว่าทำไมอิลสลิกถึงพาดพิงตูน ขณะที่อีกฝั่งก็อ้างว่าที่อิลสลิกพูดแบบนั้นไม่ได้ตั้งใจจะพาดพิง แต่เป็นเพราะทางร้านคู่กรณีเปรียบเทียบก่อน